สวัสดีครับโผล่มาด้วยคลิปแรกเลย วันนี้วันพุธที่แปดนะครับแปด กุมภามีแวนการ์ดออก หนึ่งชุด แต่ว่าเป็นสองแบบนี่เลย
สองขีด
เป็น วี บี ที นะครับนี่ v-bt ศูนย์หก หนึ่ง และ v-bt ศูนย์หก สอง นี่เลย ส่วนมีกี่ใบอะไรยังไงเดี๋ยว จะไปรีวิวตามขีด วันนี้เรามาระเบิดตั้นก่อนว่า คือในหนึ่งกล่องเนี่ยกล่องนี้จะเป็นร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งกล่องนี้จะมีการ์ดกี่ใบก็บอกไปนี่อ่า กี่ใบวะ เออรวมมาแล้วกันสาม
มีดาร์กยี่สิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดใบสี่สิบเอ็ดใบบวกด้วยสุ่มหลังกล่องอีกหนึ่งใบ
เพลมูน อ่า เพลมูนยี่สิบ
สุ่มหลังกล่องได้อะไรมั่งมีกี่แบบ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะสุ่มเลยไม่ต้องคุยเราเริ่มจากอันไหนขีดหนึ่งวะ
อันนี้กินอันนี้กินหนึ่ง
ขีดหนึ่งนี่ที่ที่พี่ลงรีวิวทุกอย่างมีใน Shopee และ Lazada แล้วนะครับ ถ้ามีของ มาไอคิวตัวแรกเว้ย ป๊า
อ๋อมอเดลครับสวยด้วย
ดูได้ว่าเห็นได้ข่าวว่ามันมีหกแบบจริงไหม นี่เลย เคียวกะ
ล่วง
มึงทำอะไรหล่นไอคิว เป็นรอยเปล่า ถ้าเป็นรอยก็ไว้เล่นเองเลยมึง น่ารอด ไม่เป็นรอยนะ พยายามอย่าทำหล่นนะไว้อยู่เดี๋ยวมันเป็นรอย
ครับ
หล่นแบนๆไม่เป็นไรถ้าเสียเดี๋ยวเราพี่ก็เอาไว้เล่นกันเองนี่เป็นกีฟ กิฟทูนะครับลายทะเลน ทำไมบอกชื่อกูวะเฮ้ย
อ่ะ
นั่นนี่ของมูลาคือขีดหนึ่งก็จะมีของแบบขีดหนึ่งนะ มีมูลากับชาโดว์เท่านั้นเอง เดี๋ยวดูซิว่ามันเป็นยังไง
กิฟถูกครับ
คลิปซ้ำอันนี้หายไปไหนอันหนึ่งเอาโอ้มานี่แล้ว
อ้าวยังไม่ได้ตัด
เอายังตัดไม่หมดเลยลืม ตัดขีดสองหมดแล้วแต่ขีดหนึ่งยังตัดไม่หมด ตัดได้เลยเพราะว่ามันมีการ์ดกันอยู่ใบหนึ่ง
ครับ
นี่มันมีการ์ดกันนะครับปลอดภัย
อ่า อันนี้เป็นมูลา มังกรนินจา
อืมหน้าตาขี้เหร่กี่เลยหน้าเป็นปีศาจนะ
อะไรอย่าง อันนี้อันนี้อันนี้เอาไปอย่างไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่ให้ดูฟอยล์ก่อนอายุเขาแกะมาวาง
ครับ
ไม่ แต่ช่วงนี้จะเป็นฟอยล์สี่เหลี่ยมแบบวิบวับวิบวับ นี่นะครับ นี่เลยนี่เป็น อ่ะอ่านเป็นชื่ออ่านชื่อมาฮิว
อันนี้รีเวนเจอร์แห่งภาพลวงตามอเดตครับ มอเดตแฟนทอม
เราเรียกสั้นๆว่า มอดวย
มอเดต ไอ้มอเดตมอเดต
มอเด็ด ไม่เอามอดวยไม่ใช่หัวเข็ดนะครับไม่เอา
เด็ดจริงเปล่า
ไม่แน่แน่ ต่อไป อ้าว
อันนี้ฮิวงะ
ฮิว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 กะฮิวกะนะอ่ะ นี่พี่จะให้ดูดูลักษณะฟอยล์กันแล้วกันความสามารถเดี๋ยวไปรีวิวตอน ตอนรีวิวเก่า
ใบใหม่ใบใหม่
เหมือนเดิมนี่มูลานี่
เหมือนเดิม อ๋อใช่ใช่
มูลามูลา ไอ้โอ้ยตารางสี่เหลี่ยมเพียบเลยไอ้เวลาเล่นจะใช้หลังกล่องนะแต่แต่ถ้าใครไม่บ้าฟอยล์ก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ เราก็พวกนี้มีในกล่องหมดเลยใช่ไหมบอล
ไม่ครับ
ตัวไหนไม่มี
ตัวที่เป็น ตัวที่มาตัวหลังกล่องเนี่ยเป็น promo มาก่อน
นี่ นี่ตัวเนี้ยตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆสิ
เคยเป็น promo แจก
ตัวนี้
ตัวตัวไหนมั่งตัวอ่ะ
ตัวนี้ตัวตัวในมือพี่พงษ์แล้วก็ตัวนี้ครับตอนนี้ที่เปิดได้นะมี
เดี๋ยวนะ
ใช่เคยเป็นโม
ตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวเปิดให้ครบก่อน
อ่าครับ
ครบครบทุกแบบก่อนแล้วเราจะมาบอกว่า อันไหนมีไม่มียังไง
เคยเป็น promo แจกแข่งแล้วก็ตามงานต่าง
มีซ้ำป่ะซ้ำ
อ่า
เฮ้ยขาดตัวอะไรวะเนี่ย
ก็ฟอร์ดครับอันนี้เพิ่งมีห้าเองเนอะ
เออขาดตัวอะไรวะเฮ้ยมาออกยากเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะ
อ่า
แกะแกะในกล้องวิววิว มาแล้วมั้งเนี่ย
อ่าตัวสามอันนี้
ไม่ใช่
มอเดล
มอเด็ด
ๆ สีอะไรสีแดง
โอ้อันนี้ซ้ำ
พี่บอลระเบิดตั้นไปแล้ววันนี้ พี่บอลระเบิดวันนี้เราทยอยส่งแบบว่า ส่งแยกแคนไปแล้วนะครับบางส่วน
ซ้
ตามลำดับคิวไปเรื่อยๆ หรือว่าไม่ลำดับคิวอ๋อพี่ขอขอแจ้งอะไรหน่อย
ำนี่ครับตัวตัวตัวที่ตัวที่หก
นี่อ้าวชื่ออะไร
รีเวนเจอร์
แคน
แคนชาโดครับอะไรแมคคิวเลตเนี่ยแหละ
อาบอลมาเดี๋ยวเราจะบอกปัญหาเราวันนี้เฮ้ยโหแม่งสวยว่ะ ชุดนี้สีทอง
โอ้โห อืม
บอลตัวไหนไม่มีในกล่อง
ตัวที่ไม่มีในกล่อง
ตัวนี้มีไหมเอากิฟที่ไม่เกี่ยว
ยิปไม่เกี่ยวครับ
อันนี้มีในกล่องไหม
มีครับ
อ๋อเด็ดมีอยู่แล้วก็คือถ้าใครไม่บ้าฟอยก็เอาเอาตัวในกล่องได้ตัวเนี้ย
ตัวเอฟ อ่า
มีครับ
มีครับ
มีนะ เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเป็น promo promo
เนี่ย
ไม่มีเป็น promo ตัวนี้
เหมือนกัน
เนี่ย
มี
มีมี
สโลมีสองตัวเอาของแค่นี้เหรอ
ครับผม
เอาแล้วแค่นี้ทำไงอ่ะ มันก็ต้องซื้อหลังกล่องดิวะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สองตัวนี้ไม่มีนะครับพี่สอกขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่ต้องมาซื้อพี่นะครับถ้าเรา แล้วมันต้องใส่ไหมจำเป็นไหม
อืมขอดูก่อน
เอางี้อ่านดิ เคยเคยมาแอบถ่ายรูปแล้วเนี่ยเสียงแค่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 
ก็เก่งดีนะตัวเนี้ยตัวเนี้ยเดี๋ยวขอดูตัวมังตัวตัวกระดูก
อ่านตัวนี้อีกทีดิ ต้องใช้ไหมเอางี้ดีกว่า
อืมคิดว่าเก่งๆเหมือนกันนะผมแต่คิดว่ามีตัวแทนได้
ก็กอมแก้มได้ทานได้ใช่ไหม
ก้อมแก้มก้อมแก้มแทนได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
แต่ใส่ก็ดีเหมือนกันนะเพราะมันเป็นฟอยล์
อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจด้วยว่าจริงๆแล้วมันเป็น promo ของยุคไหน แต่ที่ตามนี้ที่ดูผม เห็นเขาก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างอะแต่แต่ไม่ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ที่มันไม่ใส่เพราะมันยังไม่ออกหรือเปล่า
อืม
แต่มันไปเก็บหนึ่งที่อาจจะเต็มได้นะ
ที่เต็มใช่ไหม
ใช่
แล้วใส่เกียร์สามซะเยอะ
อ่ะ
ของของมูลาใส่ใช่
อ่ะดูดิได้อย่างสี่ใบว่ะสี่ใบเดี๋ยวเราจะสรุปทีเดียวนะอันนี้ดูคร่าวๆก่อน
อ่ะสี่ สี่ใบครับ
สี่ใบเดี๋ยวเราจะแกะขีดสองมั่งไปอย่างรวดเร็ว
สี่ใบ อุ้ย
สี่ใบ
อ่ะสี่ใบครบครับ
โอเค อ่าเราแยกไปก่อนข้างบนเดี๋ยวไปสรุปทีเดียวอันนี้มาขีดสองก็คือขีดนี้ นี่เลยนี่ จี บี ที ศูนย์หกขีดสองนะอ่ะ ได้ตัวแรกตัวอะไรเฮียวแขนอะไรเนี่ย
อ้าวเพมูนเอ้ยไม่ใช่ dark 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 ตัวนี้ dark ครับ
เดี๋ยวพี่ดูก่อน ตัวมันคล้ายกันเลยว่ะ
อันนี้อันนี้ก็ dark อีกแล้ว เก่งด้วยตัวเนี้ย
เอาวางไว้วางไว้ตัวไหน
ตัวเนี้ยเก่ง
ตัวนี้มีในกล่องไหม
อืม
ไม่มีครับ
เฮ้ยจริงดิ
ไม่มีเป็น promo
เป็น promo ครับ
ต้องใช้ดิกันเนี่ย
แต่เหมือนว่าเคยจะเคยออกมาแล้วใช่ไหมใบเนี้ย
เคยใช่
ออกนี่คือออกแบบไหน
เคยออกมาเป็นรางวัลแข่ง
อ่าเป็น promo แข่ง
โปรโมแข่งเหรอ
นาน
ใช่ครับ
นานแล้วดิ
แล้วตัวนี้ค่อนค่อน
แต่นานแล้วนานแล้ว
อ่านไหนอ่านอ่านความสามารถหน่อยแล้ว
ข้างนาน
บวก power หนึ่งพันตาม soul
เฮ้ยตัวมันเหรอ
ใช่ ทุก turn ฝั่งข้ามก็บวกด้วย
เฮ้ยยืนนิ่งเลยดิ
ใช่ ถ้าเกิดยืนเป็น van แล้วมี soul สักสิบห้าใบก็
โอ
ยืนสองหมื่นเลย
้
<laughs> ตัวแสบเลย
โอ้โห
ต้องใช้ด้วยเขาใส่กันสี่ใบใบเนี้ย
แล้วนี่ใช้กิฟสีอะไร
ใช้กิฟต์สีเขียวครับ protect
เขียว
สีเขียวใช้โปรเทคแล้ว
ครับ อันนี้
แหมถ้าเกิดเป็นกิฟวันกิฟทูนะเฮ้ย
อุ้ยแต่แค่นี้มันก็เก่งแย่แล้วนะ Excel เจอมันร้องเลยนะ
ร้องล่ะ
เพราะว่าเขาจะใช้ตัวเก่าคือเวลามันตีเสร็จมันจะหาจาก soul มา ride
โอ้ยทีเด็ดนี่มีในกล่องไหม
ตัวนี้มีครับ
นี่พี่บอลบอกว่าพี่บอลจะขอซื้อพี่เลยตัวนี้
เพราะว่าเปิด
รีบแกะให้ไว
เพราะเปิดแล้วไม่ได้ครับ <laughs> เออ
พี่บอลเกิดเปิดแกะไปแปดกล่องนะครับไม่ได้เลยโอ้สวยว่ะ
สวยมาก
โอ้สวยว่ะตัวเนี้ย โคตรเซ็กซี่อ่ะ ความสามารถอ่าตัวไหนไม่มีในกล่องพี่ลืมอ่านไป
ตัวนี้ไม่มีในกล่องครับ
อ่านยังวะ
อ่านอ่านอ่านไปแล้วบอกไปแล้ว
อันนี้อ่านยังอันนี้มีในกล่องไหม
อันนี้มีในกล่องครับ
อันเนี้ย
อันนี้ อันนี้ อันนี้มีในกล่อง อันนี้ไม่มี
ไม่มีนะรู้ความสามารถไหม
อันนี้ soul blast หนึ่งเมื่ออะไรนะจำไม่ได้
อ่านเลยอ่านเลย
soul blast หนึ่งเลือกความสามารถข้างล่างดังต่อไปนี้หนึ่งอย่าง unit นี้ได้รับ power บวกสามพันจนจบ turn แล้วก็ถ้า unit นี้ boost เป็นครั้งแรก ครั้งแรกของ turn ก็ stand unit นี้
ครั้งแรกของ turn หมายความว่า
ก็หมายความว่าผม
turn ต่อไปก็ดังได้อีก
ไม่ไม่ไม่ได้แล้วเพราะความสามารถมันใน turn นี้ไง
ก็ turn นี้แล้ว turn ต่อไปอ่ะ
ต้องต้องกดต้องกดต้องกด skill ใหม่คือ soul blast หนึ่งใหม่
อ๋อ soul blast แล้วก็ boost เลยเป็นตัวแรก
ครับ
จำเป็นไหม
ไม่ใช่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 ตัวแรกงั้นหมายความ boost เป็นครั้งแรกหมายความว่า ถ้ามัน
อ๋อ boost ตีครั้งที่ไหนก็ได้ขอให้เป็น boost ครั้งแรก
อ่า boost เสร็จปุ๊บมันจะ stand แต่ถ้าเกิดมัน boost อีกมันก็ไม่ stand แล้ว
อืมอ๋อก็ใช่ใช่โอเค boost ปกติ boost ก็จะจะนอนอ่ะ
ครับ
boost ก็จะนอนถ้า boost ครั้งแรกเมื่อไหร่เด้งทันทีไอ้ยะ ปกติแค่อะไรวะเนี่ย
เพลมูนครับ
อาเพลมูนครับ
แต่ว่าเล่นไม่ได้เล่นกับสายตัวนี้เล่นกับสายสายอ่าสายอารินนี่เขาเรียกสายอะไรนะพี่บอลวอลเกอร์ลอย
อ่าวุกเกอร์ลอยไนท์แมร์ดอก็ว่าไป
อ่า อันอันนี้ไม่มีในกล่อง
อันไหนอ่ามามามา
นี่ตัวนี้
เป็นไงความสามารถเจ๋งไหม นี่ขยับโอ้โหยังลงดูหน้าจอเลย
เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง
บอล
นำการ์ดจาก drop zone หนึ่งใบเข้าสู่ soul คุณเลือกการ์ดจาก drop คู่แข่ง
พี่ขยับไอ้ ไอ้มันอ่านดิ
<laughs> มาดิ
ไอ้มัน ไอ้มันอ่านกูก็ขยับไปขยับไป ไอ้มันอ่านกูก็ขยับเงี้ย
นะครับ เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่งนำการ์ดจาก drop zone คุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul เลือก rear guard ของคู่แข่งที่มีเกรดเดียวกับการ์ดใบนั้นหนึ่งใบ retire unit นั้น
อ๋อ
ใส่ไหมต้องใส่ไหมเอาไหม
ก็อาจจะอาจจะมีตัวอื่นที่อาจจะมีตัวอื่นที่
ว่าไงฮิว
อืมผมว่ามีตัวอื่นดีกว่า
ดีกว่า
มีกว่าใช่ไหมดีกว่าใช่ไหม แต่ใครอยากใส่ก็ลองดู
อยากใส่ก็ได้ครับ
ด้วยความสวยงามของมันแวววาว
อันนี้ออซ้ำ
เอาไว้ตัด
อันนี้แกะไปแล้ว
อ่ะแกะคนละแถวไป
ฮ่าตัวนี้อีกแล้ว
ไหนวะซ้ำเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยมาไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำครับ
นี่มีในกล่องไหม
ไม่มีครับ
อ้าวมาให้ฮิวแกะไป ความสามารถเป็นไงเด่น โอ้โห มึงอ่านให้ได้นะไอ้บอลอ่านจากกล้องนี่แหละหรือจะตัวก็ได้อะ
เมื่อ unit นี้ถูกนำเข้าสู่
อ้าว
soul คุณจาก rear guard ด้วยค่า cost หรือความสามารถของ vanguard คุณ counter blast หนึ่ง call การ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard และ unit ที่ถูก call นั้นได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบ turn ก็ก็
เอาอยู่ทำไมแม่นยังว่า skill อ๋อมันได้อีกใบหนึ่งแหมกูต้องแม่นจัง
เฮ้ย โอเคเหมือนกัน ก็
เฮ้ยน่าสนใจนะตัวเนี้ย
อืม ถ้าไป
ใส่ไหมใส่ไหม
ถ้าไปเล่นเล่นกับลูเคียไม่ได้เพราะว่าลูเคียก็เน้นติดชื่อแทนเอาไปเล่นก็ต้องเอาไปเล่นกับเวิร์กเกอร์ลอยหรือสายอื่น
อืม แต่กิน counter blast เหมือนกัน
ไปไหนแล้ววะไหนมึงวางยังไง
อย่างอย่างอย่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวไหนเดี๋ยวเราจะอ่านขีดหนึ่งแล้วช่วงที่แกะอยู่ขีดหนึ่งตัวไหนไม่มีในกล่องฮิวพี่จำไม่ได้จริงนะ
มีสองมีสองตัว
ที่หนึ่งตัวนี้กับตัวนี้
อ่ะเราอ่านให้ฟังดีกว่าบอลมาให้พี่ฮิวแกะไป นี่เราย้อนมาขีดหนึ่งที่เราไม่ได้อ่านให้ฟังนะ
ตัวนี้ไปละ
ของมุราคุโมะ ทั้งสองใบเลย
ไม่ได้ก๊อปปี้มา <laughs> อ่ะมาครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวนะเป็นเกรดเกรดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวได้เกรดหนึ่งใช่ไหมอ่าวิบวับอ่ะวิบวับเหมือนเดิมข้างหลัง
อ่า skill มีว่าเหมือนเดิมมีลูกมีลูกบอลที่มือด้วยโอ้โห skill call ช่อง rear guard นะครับถ้าบน rear guard ของคุณมี unit ที่มีชื่อการ์ดเหมือนกับ vanguard ของคุณอยู่ unit นี้ได้รับ power บวกสี่พัน ถ้า
โอไหม
ถือตีหมื่นสอง
อืมโอเกรดหนึ่งเหรอ
เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งตีหมื่นสอง
โอ้
boost ได้
อ่าต่อไป
ถือ
นี่บอกไปยังวะ
ตัวนี้ยังกันนะตัวนี้เกรดสอง skill active นะครับ
เกรดเกรดอะไรเกรดสอง
เกรดสอง active ที่ช่อง rear guard นะครับ counter blast หนึ่งจนจบ turn unit นี้ได้รับ power บวกห้าพันและเปลี่ยนชื่อการ์ดของ unit นี้ให้เหมือนกับ unit อื่นของคุณหนึ่งใบ
อ่าก๊อปปี้เลย
อ่า copy เลย
เฮ้ยเรื่องความวิ่งวังนี่ขอยบอกชุดเนี้ยเฮ้ยชุดนี้มันยังเป็นตารางตลอดเลยนะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงเทรนตาราง
อ่า
อ้าว
ไม่ แต่ตารางนี่ถือว่าดีแล้วเพราะว่า
เอาให้เหมาะเล่นมุกอะไร
สวย
มึงเล่นมุกอะไรบอล
<laughs> ไม่เดี๋ยว ตอนนี้หัวหัว
ไปขัดคอไปขัดคอ
หัวสมองเบลอ
นี่ตัวนี้ครับเฮ้ยในเว็บเราขายอะไรร้อยเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทนะ ร้อยเศษเศษนะ
ใช่ครับใช่
จำไม่ได้เลยร้อยเศษเศษ บอกเลยว่า แม่สาวน้อยนี่เซ็กซี่จริงเลย
ใครใครใครยังไงไม่รู้แต่ผมผมซื้อแน่ๆ
รีบซื้อเข้ามานะครับเดี๋ยวบอลมันจะเอาไปหมด
<laughs> เพราะเพราะสุ่มแล้วไม่ได้
ส่งมาได้
รีบซื้อเข้ามานะครับของมีเยอะอีกแล้ว
อ่าเสร็จแล้วครับครับ
หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่า อ่ะเดี๋ยวดูอย่างละสี่ไหม
สี่สี่ครับอันนั้นสี่อันนี้สี่
อ่ะสี่ พี่เปิดไปเอาพี่ก็สี่
สี่ อ่าสี่
สี่มีบัดดี้อ่ะแม่งมีอันหนึ่งสามอันหนึ่งห้าก็มีอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยป่ะ
อ่า
เออเดี๋ยวเราดูใกล้ๆดีกว่า อันนี้ครับ
ครับ
ทางทางซ้ายนี่คือหนึ่งสอง
อ่า
อันนี้เนี่ยชาโดว์มีสามแบบหนึ่งสองสามแต่ว่าเป็นกิฟต์สักแบบหนึ่งโคตรสวยเลยนะกิฟต์
ชาโดหนึ่งสองสาม ครับ
แล้วก็เป็นแคลาฮิล
มุราคุโมะครับ
มูลาหนึ่งสองสามมีเกรดอะไรมั่งสามสองหนึ่งอ่านไปให้ฟังแล้วนะ
อ่า มีเกรด สาม แต่เกรดสองกับเกรดหนึ่งเป็นโปรโม
ตัวที่ไม่มีในกล่องพี่อ่านให้ฟังแล้วก็เป็นเพียวมูล
อ่าเพลมูนครับเกรดสามสองหนึ่ง
มี หนึ่งสองสามก็สามแบบมีสามสองหนึ่งทุกทุกแคนมีแคนละสามแบบ
ครับ ครับ
อ่าขีดหนึ่งก็คืออันนี้ มีอะไรมั่งชาโดกับ
ชาโดกับมุรา
มูรวย
คีย์สอง
ไม่เอานะอย่าหัวคานะ
<laughs> คีย์สองเพลมูนกับดาร์คครับ
ขีดสองมีอะไร นี่ เอาละเอ้ยเดี๋ยวขอพี่ทำตัวนี้ให้ดูอย่างวะ โอ้โห เตาดูผ่านกล้องดิเตา
ดีจัด
โอ้ยดูดิ
โอ้โห
อืม สวยงามครับ คือบรรยากาศมาเทนนี้พี่ว่ายังยังสวยอยู่นะ
แต่ที่มันโล่งๆไหม ต้องให้จอมมันมาเซ็น
<laughs> เฮ้ยที่พายไม่เอา เอาละเราก็ลาด้วยสองขีดนี้นะครับไปแล้ว เดี๋ยวเราคลิปต่อไปก็จะเป็นรีวิว ชินบีทีเออไม่ได้ชิน
ครับ
v-bt06 จบแล้วก็ v-bt06
คีย์สอง
ขีดสองไม่ขีดหนึ่งขีดสองแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการจัดดงจัดเด็กให้เรียบร้อยนะเที่ยวนี้รับรองว่าครบถ้วน วันนี้ก็ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปสวัสดีครับ